สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 16 สิงหาคม 2567 3 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับคลิปนี้มาไว บางวันมา 4-5 ทุ่มวันนี้มาไว ก็ แจ้งข่าวพี่น้องครับว่า โหวตนายกรัฐมนตรีสภาผู้แทนราษฎรได้โหวตแล้วนะครับวันนี้ 16 สิงหา ได้นายกสุภาพสตรีครับคุณแพทองธารชินวัตรครับ ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ต่อไปครับ ตอนนี้ ก็มาพูดคุยกับพี่น้องอสมต่อมีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาถามว่าการที่ หักไม่ได้ในแต่ละเดือนเนี่ยมีจำนวนมากหลายหมื่นคนนี่ ในอนาคตนี่ สมาคมชกสอสมจะล้มไหมมีหลายคนกังวลและถามมาครับ วันนี้ตอบครับ อันนี้มีคนถามมาเรื่อยๆอยู่นะครับไม่ใช่ถามวันนี้ถามบ่อยอยู่ เกี่ยวกับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยจะล้มหรือไม่ล้มครับ มันอยู่ตรงที่สมาชิกครับ สมาชิกทุกท่าน ถ้า สามารถ หักเงินจากบัญชีสมาชิกทุกท่านไปช่วยทายาท หรือว่าไปช่วยผู้รับผลประโยชน์ของสมาชิกเสียชีวิต ถ้าแต่ละเดือนหักได้เป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปหักได้ อันนี้ยังไงก็ไม่ล้มครับไม่มีโอกาสล้ม มันขึ้นอยู่กับสมาชิกครับ คนที่เป็นคู่สมรสก็เอาเงินฝากเข้าก่อนวันหักให้หักได้นะครับ หรือใครที่มีปัญหา เกรงว่าจะลืมจริงๆก็ไปทำเรื่อง ติดต่อคุณหมอรพสตทำเรื่องให้ หักเงินจากบัญชีอสมไปเลย รายละเอียดเอกสารอื่นๆเขาก็อัปโหลดขึ้นไปในระบบไปให้สมาคมหนังสือยินยอมให้หักเงินจากบัญชีอสมเขาก็เอาไปส่งธนาคารธกสทำนองนี้นะครับ ก็ทำเรื่องไปคู่สมรสที่มีปัญหาบางคนลืมเอาเงินเข้าก่อนวันหักก็จะได้ไม่ลืมก็จะแก้ปัญหากันไปแก้ปัญหากันไปกันมานี่ถ้า คนที่เป็นสมาชิกไม่ว่าจะเป็นตัวอสมเป็นสมาชิกนะครับคุณหมอรพสตที่เป็นสมาชิกชกสอสมคู่สมรสบ้างที่เป็นคู่สมรสอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสมนี่ ถ้าส่วนใหญ่ ทำให้บัญชีตัวเองมีเงินพร้อมหักและหักได้เป็นประจำอยู่เรื่อยๆ และก็ในแต่ละเดือนหักได้ 90% ขึ้นไป 95 96% นะอาจจะไม่ครบ ทั้ง 100% นี่ถ้าส่วนใหญ่หักได้มันไม่มีโอกาสล้มหรอกครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้น หักได้ทุกคนทุกเดือนเลยนี่โอ้แบบนั้นสุดยอดนะครับไม่ล้มนะครับไม่ล้ม แต่ถ้าจะล้มเป็นยังไงครับ ถ้าล้มนี่ส่วนใหญ่หักไม่ได้เนี่ยล้มแน่นอน คือมีสมาชิก1,300,000 1,400,000 คนสมมติ หักไม่ได้สัก1,200,000 คนนี่ หักได้ประมาณ200,000 คนเท่านั้นเองนี่สมมุตินะครับแบบนี้ท่าทางจะไม่ไหวครับล้มมีโอกาสล้มแน่ๆเพราะอะไรครับ เพราะทายาทคนที่เสียชีวิตก็จะได้เงินเพียง หักมาจากเพื่อนได้ประมาณ200,000 คนเท่านั้นเอง 200,000 คนคนละ40กว่าสตางค์ก็ไม่ถึง 100,000ด้วยซ้ำไปเงินที่จะได้นี่แบบนี้ มันก็ทำท่าจะล้มสิครับแบบนี้แล้วต่อไป ก็จะมีคนจำนวนมากทำให้หักไม่ได้ไม่เอาเงินเข้าบ้างอะไรทำนองนี้ นะอสม.ที่ได้รับค่าบริการแล้วก็ถอนเงินออกจากบัญชีก่อนที่จะหักไวแบบนี้คือเงินเข้าปุ๊บไปถอนออกปั๊บ ใช้แอปถอนเงินออกจากบัญชีตัวเองไปบัญชีอื่นปั๊บนี่ยังไม่หักเลยไปทำแบบนั้นถ้าทำแบบนี้เป็นจำนวนมากครับจากสมาชิกมีเป็น1,300,000 400,000 คนนี่ หักไม่ได้เป็นล้านคนอย่างนี้ในแต่ละเดือนโอ้แบบนั้นล้มแน่นอนนะ เพราะนั้นการที่จะล้มหรือไม่ล้มขึ้นอยู่กับสมาชิกปฏิบัติตัวว่า ทำให้หักได้หรือเปล่า ถ้าทำ เรื่องของบัญชีธนาคารตัวเองนี่ให้หักได้ทุกเดือนมันไม่มีโอกาสล้มครับ พอไม่มีโอกาสล้มคนที่เป็นสมาชิกก็หักกันไปช่วยเพื่อนได้ พอสมาชิกรายใดเสียชีวิตก็ได้รับการหักจากเพื่อนมาช่วย ก็มันไม่ล้มครับ เพราะนั้นการล้มหรือ ไม่ล้มนี่ มันขึ้นอยู่กับสมาชิก ทำตัวเอง ให้สามารถหักเงินได้นี่ดีแค่ไหนนะครับ แต่ข้อมูลณปัจจุบันถ้าหักไม่ได้ราวๆเดือนละประมาณ 50,000 60,000 70,000 คนอยู่แถวนี้ มันก็ไม่ล้มครับมันไม่ทำให้ล้มได้แต่มันทำให้เกิดปัญหาคือ ทายาทของผู้เสียชีวิตนั้นเขาได้รับเงินไม่ครบ นะครับ อันนี้ แล้วก็ปัญหาตามมาอีกอันก็คือ คนที่เป็นสมาชิกแล้วหักไม่ได้บ่อยๆ หักไม่ได้ติดต่อกัน2 เดือน เขามีหนังสือทวงไปครั้งที่1 1 เดือนผ่านไปยังหักไม่ได้เขาก็ทวงไปครั้งที่2ครั้งที่2เนี่ยทวงห่างจากครั้งที่1 1 เดือนนะครับทวง2 ครั้งต่อมายังหักไม่ได้อีกนี่ ก็จะพ้นสภาพไปนี่การพ้นสภาพความเป็นสมาชิกชกสสมสำหรับคนที่หักไม่ได้นี่ ก็จะทำให้ตัวเองเสียสิทธิ์เงินที่จ่ายช่วยเพื่อนมา ไม่รู้กี่ปีแล้ว พอตัวเองพ้นสภาพต่อไปถ้าเกิดเป็นอะไรไป ก็ไม่ได้ช่วยนะครับเพราะว่าพ้นสภาพอันนี้เกิดผลเสียอย่างนี้ในกรณีการที่หักไม่ได้นะครับ แต่ว่าล้มไหม หักไม่ได้ประมาณ 70,000 80,000 หรือ 50,000 นี่ไม่ล้มครับยังไงก็ไม่ล้มแต่ว่าถ้าทางที่ดีก็ควรจะ ดูแลบัญชีตัวเองให้มันมีเงินให้พอหัก นะครับ แล้วก็การหักไม่ได้ให้มันลดลงหน่อยนะแต่ละเดือนนี่จาก 50,000 กว่าคนให้มันเหลือ 20,000 10,000 อะไรทำนองนี้ หรือต่อไปให้มันเหลือไม่กี่พันคนที่หักไม่ได้ทำนองนี้ เหลือต่อไปให้มันหักไม่กี่ร้อยคนที่หักไม่ได้ทำนองนี้ หรือดีที่สุดหักได้ครบทุกคนเลย นี่สุดยอดครับแบบนั้นอ่ะเพราะนั้นเรื่องสมาคมจะล้มหรือเปล่าเนี่ยมันคงไม่ล้มนะครับทิศทางการดำเนินงานแล้วก็ทิศทางของสมาชิกที่ดูแลตัวเองอยู่นี่ ดูแลบัญชีตัวเองอยู่นี่ให้หักได้นี่มันไม่มีโอกาสล้มนะเท่าที่ดูนะครับ คงยากมากที่จะล้ม นะครับก็ให้มั่นใจได้เลย พี่น้องอสมเกี่ยวกับการดำเนินงานของสมาคมเขาก็ดำเนินงานดีนะมีระบบมีอะไรดีสามารถตรวจสอบได้นะครับ เอาทีนี้มีปัญหาที่2คำถามที่2มีหลายคนบอกว่าโดนหักไปแล้ว355บาท6สตางค์ โผล่มาจากไหนอีกหัก427บาท ทำนองนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่427บาทนะครับ 427.22 ด้วย เอาถ้าใครไม่ทราบว่ามาจากไหนนี่ก็เดือนก่อนนะครับ เดือนก่อนเดือนกรกฎาคมเมื่อวันที่15กรกฎาคมนั่น427บาท22สตางค์นะครับใครหักไม่ได้ ก็จะโผล่มาหักเดือนนี้เป็นยอดที่2นะครับ ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบดูถ้าใครคิดว่าตัวเองเดือนที่แล้วก็หักอยู่นะ เดือนนี้ทำไมมาหักอีกไอ้427บาท22สตางค์นี่ ก็ถ่าย สำเนาหน้าบัญชีธนาคาร ที่มีเลขที่ธนาคารไปให้คุณหมอของท่านถ่ายสำเนาบัตรประชาชนสมาชิก ไปให้คุณหมอของท่าน สำเนาบัตรประชาชนนะครับไปบอกคุณหมอของท่านคุณหมอของท่านเขาจะส่งรายละเอียดว่าสมาชิกชื่อนี้เลขประชาชน13หลักนี้บัญชีธนาคารนี้ สงสัยว่าจะมีการหัก ซ้ำซ้อน คิดว่าเดือนก่อนหักไปแล้ว เดือนนี้มาหักอีกทำนองนี้ให้ตรวจสอบให้หน่อยทำนองนี้ ก็นำเรื่องเหล่านี้ไป เคลียร์กับคุณหมอของเราคุณหมอของเราเนี่ยมีไลน์สามารถติดต่อกับกลุ่มไลน์ เขามีไลน์กลุ่มนะครับที่มีเจ้าหน้าที่สมาคมชกสสมคอยมาตอบคำถามคอยตรวจสอบให้อยู่คุณหมอก็ส่งไลน์ไป เช็คให้เราถ้ามีคำตอบอะไรกลับมาว่าเป็นยังไงคุณหมอก็จะมาบอกเราว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คือสมาคมถ้าเขาตรวจสอบได้ถ้ามีการส่งเรื่องไปให้เขาตรวจสอบนี่ ถ้าท่านเคยหักไปแล้วเดือนก่อนแล้วเดือนนี้มาหักอีกนี่เขาโอนคืนให้แน่นอนครับ ถ้าส่งเรื่องไปตรวจสอบนะครับแต่ถ้าเดือนก่อนไม่ได้หัก เดือนนี้มาหัก2ยอดอันนี้มันก็คงถูกต้องของเขาแล้วเขาก็จะแจ้งมาว่าเดือนก่อนไม่ได้หักมาหักเดือนนี้ ก็ต้องใครสงสัยก็ไปหาคุณหมอของท่านก็แล้วกันนำเอกสารดังกล่าวที่เราพูดมาเมื่อกี้นี่แหละครับไปติดต่อคุณหมอรพสตนะครับ แล้วก็ปิดท้ายรายการด้วย สิ่งแนะนำพี่น้องอสม ถ้าหากว่าพี่น้องอสมมีปัญหาด้านใดเกี่ยวกับ การติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับมีปัญหาด้านสมาคมชกสสมไม่เข้าใจสิ่งใดอยากจะถามจากสมาคมชกสสมแต่ติดต่อสมาคมยากเหลือเกินโทรไปไม่มีคนรับอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันค่ำคืนวันนี้ครับว่า ให้ขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากคุณหมอรพสตของท่านนะครับคุณหมอรพสตของท่านเขามีช่องทางในการ ติดต่อสื่อสารกับสมาคมได้นะครับ หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น เขาส่งไลน์เข้า ผู้รับผิดชอบงานด้านอสมของจังหวัด ผู้รับผิดชอบงานด้านอสมของจังหวัดนี่เขาจะเป็นผู้ประสานงานสมาคม ในจังหวัดนั้นๆสมาคมชกสแห่งประเทศไทยนี่ สมาคมชกสแห่งอสมแห่งประเทศไทยจะประสานงานไปยังคนนั้น ที่อยู่จังหวัด คนที่อยู่จังหวัดนี่ก็จะแจ้งเรื่องมายังคุณหมอรพสตของท่าน ให้แก้ไขปัญหาอะไรยังไงเขามีช่องทางสื่อสารกัน คุณหมอรพสตของท่านนอกจากจะส่งเรื่องไปยังจังหวัดประสานงานสมาคม คุณหมอรพสตของท่านบางท่านนี่ก็ ประสานงานโดยตรงกับ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยเลยนะครับเขามีไลน์กลุ่มเขาอยู่เพราะฉะนั้นก็ เรื่องใดก็ตามที่พี่น้องที่เป็นสมาชิกชกสอสม มีปัญหา ทำอะไรต่อไปไม่ได้ ไม่รู้จะถามใครอะไรยังไง ทุกเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับสมาคมชกสอสมเนี่ยให้ไปขอความช่วยเหลือจากคุณหมอรพสตของท่าน โดยเฉพาะคุณหมอรพสตผอ.นะครับผอ.รพสตหรือเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านอสมรพสตแห่งนั้น เขามีวิธีช่องทางสื่อสารติดต่อกับสมาคมแล้วนำคำตอบมาบอกพี่น้องได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอสมท่านใด อึดอัดติดต่อสมาคมยากเหลือเกินโทรไปไม่ติดโทรติดไม่รับอะไรก็แล้วแต่ อาศัยไหว้วานคุณหมอรพสตของท่านนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่เป็นเรื่องสำคัญมากที่ท่านจะต้องรู้สิ่งนี้ครับ ว่านี่แหละคุณหมอรพสตของท่านช่วยท่านได้นะครับท่านเป็นอสมอยู่หน่วยงานไหน ติดต่อคุณหมอเจ้าหน้าที่หน่วยงานนั้นนะครับช่วยท่านได้อย่างแน่นอนครับ หาทางวิธีติดต่อช่วยท่านได้อย่างแน่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาพูดมาคุยกัน ตอบคำถามพี่น้องด้วยและให้คำแนะนำพี่น้องด้วยค่ำคืนวันนี้ในการ ที่จะช่วยคนที่จะช่วยเหลือท่านได้ดีมากๆเกี่ยวกับประสานงานสมาคมชกสอสมนี่ก็คือคุณหมอของท่านนะครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้พูดคุยกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ